The baker with his tray.
รายได้ทั่วโลกกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐของภาพยนตร์เรื่อง Beauty and the Beast นะคะ นอกจากจะทำให้ผู้สร้างอย่างดิสนีย์ยิ้มออกแล้วเนี่ยยังทำให้นักแสดงนำของเรื่อง Emma Watson ค่ะได้อานิสงส์ไปด้วยคุณผู้ชม เพราะถึงแม้ตอนแรกนะคะ เธอจะตกลงค่าตัวจากเรื่องนี้เนี่ยเพียง สอง ล้านดอลลาร์เท่านั้น แต่ว่าด้วยสัญญาค่ะเรื่องของการแบ่งรายได้จากการฉายภาพยนตร์ทั่วโลกทำให้ตอนนี้ค่ะ เธอได้ค่าเหนื่อยเหนาะๆไปถึง สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะแล้วก็ส่งให้เธอขึ้นแท่นนักแสดงหญิงค่าตัวสูงสุดอีกครั้ง และจะเคยทำได้มาแล้วนะคะในปี สองพันสิบ จากบทบาทเฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ค่ะ
Magical cooperation.
ปัจจุบัน Emma Watson มีรายได้รวมไปแล้วทั้งหมด เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แซงหน้าอันดับ สอง และ สาม แบบหลายเท่าตัวเลยนะคะ จากการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes ทั้ง Scarlett Johansson แล้วก็ดาราตลกสาวเจ้าเนื้อเมลิซ่าแมคคาร์ทนีย์ด้วย รวมถึงยังแซงหน้าอดีตแชมป์เก่าอย่างเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์นะคะ ที่คนนี้เนี่ยก็ครองอันดับหนึ่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ด้วยจากหนังเรื่อง Hunger Games ซึ่งลิซ่าแอนเดอร์สันค่ะนักวิเคราะห์ด้านการประชาสัมพันธ์บอกว่า ตอนนี้เนี่ยโลกอยู่ในอุ้งมือของ Emma Watson เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าความสำเร็จขนาดนี้เนี่ยหมายถึงว่าเธอจะเลือกบทที่จะแสดงบทไหนก็ได้มากขึ้นนะคะ แถมยังสามารถอำนวยการสร้างภาพยนตร์เองได้ด้วย แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้จะต้องมีคนมาเคาะประตูเสนอโปรเจกต์ให้ Emma Watson ไม่ขาดแน่นอนค่ะ